หรือยาวะเนี่ย
โอ้คุณ
ความสัตว์
พี่วงนั่งอยู่ข้างหลังเลยให้มานั่งข้างหน้า
มันรวดเร็ว
ไม่มา นั่งอยู่ข้างหลังเลยครับจะพาแกไปซื้อเครื่องใหม่ครับผม
แกก็ แกก็ดี
ซื้อเครื่องเก่า
ซื้อเครื่องเก่าครับซื้อเครื่องเก่าครับ เครื่องเก่าที่
เก่าเขาแต่ใหม่แกใช่ไหม
ใหม่ของแกนี่แหละครับ
โอ้ยทำเป็นทุ่งนานะ
<laughs> พาผมสเควเลยครับสวัสดีครับอยู่กับชาย
ขับมอไปไม่รอด
บ้านนาครับผม
ไป
นี่ครับ เรามาดูหน้าตาคนใจบุญหน่อย ใส่แว่นดำเนี่ยหน้าตาอย่างนี้มีหนวดด้วย <laughs> ถ้าโกนหนวดออกนี่หน้าตาก็จะหล่อกว่านี้เยอะเลยแต่ไม่โกน
มันไม่โหด
นี่ครับ มือปืนติดตาม
มันไม่โหดครับมันไม่โหด
ตรงนี้ป่ะ
<laughs> ไปอีกไปอีก อ๋อนู่นอ่ะนู่นอ่ะนู่นอ่ะไปนู่นอ่ะ
ร้านนู้นนะขวามือ
ใช่ใช่ใช่ไอ้นี่ร้านของเสียเก่ง
ขวามือ ขวามือขวามือ
นี่
ไหนๆก็
ร้านเนี้ยเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ไปอีกบ่ อ๋อไปอยู่ไอ้ต้นช้ำฉานั่น
ร้านที่สี่
นั่นน่ะ
ขวามือนะถ้าเดินมา
ใช่ใช่ใช่อยู่ขวามือเป็น
ร้านสุดท้ายเลยแหละ
เคยมาเอาอะไรมันอยู่ อะไรรถรุ่นไอ้พวกสองทีอ่ะ พวกอากิระพว
สองจังหวะ
กสองจังหวะ โอ้โลกวัว
อ๋อฝั่งนี้
ฝั่งขวามือ
มันมีร้าน
ไอ
มอไซค์ขวามือ
อันนี้นี่ร้านนี้เขาคุยดีไง
อ๋อร้านนี้นะ
ใช่คุยดีเคยมานั่นอยู่เคยมาเอาอยู่มาเอาพวกคาบงคาบู
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ นี่แหละครับมาถึงร้านแล้วครับผม
ระวังเหยียบเหล็กเหยียบลวดเด้ออย่าเข้าไปข้างใน
ตรงนี้นะ
นี่แหละ
สวัสดีครับ
จอดนู่นดีกว่ามั้งเสีย
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เนินหินนั่นน่ะ ปลอดภัยกว่ามั้ง
เรียกเข้าไปเลย
แล้วยกหนักเลย
พาคุณพี่วงมาซื้อเครื่อง
ให้ลูกน้องเขา ยกให้แป๊บเดียว
เราลงไปดูก่อนดิ
อ่ะเดี๋ยวเราลงจากรถเลยครับผม
ไปอยู่ในรถนี่แหละไม่ต้องลง
เขาไม่ปลดล็อกให้
เขาไม่เปิดล็อก
โอ้ อ่ะลงไปเลือกเลย ลงเลือกเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมนำทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rocky Indy ครับ
ยังงงไอ้ 3,000 นะเขาโอนไม่ใช้นี่ตายเลยเด้อ
วันนี้ก็ทีมงานเดิมของเราครับ
นี่ครับผม
มาด้วยเสียตินแล้วก็ พี่ชาย บ้านนาครับ พาพี่วง
ใครต้องการ
มาดูเครื่อง ขนาดกำลัง200
ครบไม่ต้องไป
อันนี้ก็ช่างกิโลก็เราก็แยกปีเนียมใช่ไหม
อะไรมากนะ ให้ได้แต่ชุดไฟกับชุดเครื่อง
มันได้ราคากว่าเนาะ
ครับครับเดี๋ยวผมโทรถามให้แป๊บ
ครับครับครับโทรถามให้หน่อยรบกวนหน่อยครับผม
ราคาเหล็กมันลงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้แกเดินดูเลยครับ
โอ้นี่ครับ
มีอันนั้นนะครับ
นี่บางคนจอดไว้ที่บ้านเฉยๆบ่เห็นคุณค่าของมันอ่ะ
แต่ว่ามัน 150หรือ200ไม่รู้
เป็นยังไงล่ะบัดนี้
เนี่ยเครื่องนี้อย่างสวยเลยเนาะ
ไว้แต่ตัวนี้เขาน่าจะไม่นี่ยังน่าจะเขาขายยกคัน
อ๋อน่าจะเป็นคันใช่ไหม
เพราะมันสภาพดีอยู่นะ
ไอ้ล่ะทับแก้เพิ่นอยู่ไสล่ะทับแก้
อ๋อ
ไปแก้ไว้ตลาด
โอ้แก้เป็นทางมันมา โอ้
นี่ครับ FC แกอยากได้เครื่องรุ่นนี้ครับ
เป็นทับแก้เองเลยก็ได้ดิ
เป็นเครื่องของไทเกอร์นะแกอยากได้เครื่องรุ่นนี้แกบอกว่ามันแรง
200มันวะเครื่อง200
แม่น200ครับ
โอ้คันนี้
นี่ครับ ก็ อีกแล้วก็สตินนะครับก็
พี่ผมแกก็จะ
พาดูนะครับ
พี่แกมาดูเครื่องนี้ โอ้แต่นี่ก็โอ้เยอะนะพี่เนี่ย
ครับครับเดี๋ยวเขากำลังกลับมาครับ
ครับผม
เขาไปแค่ประโคนชัยนี่เขามาถึงนี่แล้วครับ
อ๋อ
รอครับแป๊บนึง
ครับผม
อันนี้มันน่าจะเป็น200อันนั้นน่าจะเป็น150
อันนั้นน่ะ200ครับเครื่อง200ตัวนั้น
อันนี้เครื่อง 200อันมันมี150อยู่
ข้าวว่า
ไม่กี่คันหรอก อันนั้นมีแต่150 200มีเครื่องเดียว
อ๋อ 200ตัวนี้เหรอ
ครับนี่ตัวนี้คือ200
ตอนนี้ก็กำลังเลือกหากันอยู่ครับ
แล้วพอมีเครื่องอื่นมาไหม สี่จังหวะ
เลือกหาเครื่องอยู่ไม่รู้ใครโทรหาผมเนี่ย
แนะนำ
มันไม่มีเลยครับสี่จังหวะเนี่ย คงจะเหลืออยู่เท่าที่เห็นอยู่แล้วนะ แต่ถ้าผมแนะนำนะถ้าซาเล้งเนี่ยแกมันต้องรุ่นนี้
ใช่
เครื่องตัวนี้ใช่ไหม
มันใหญ่นะ
ครับรุ่นสูงมันจะตั้ง
แต่นี้โอ้
ใช่มันต้องรุ่นนี้อ่ะ
มันต้องรุ่นนี้นะ
แล้วนี่ถ้าเขายกคันมันจะไป
อืม
ก็
ดูยังไงครับ
ไม่รู้ต้องรอเขามาก่อน
ไม่ เครื่องนี้ ที่ไปวางกับตัวรถที่ยังไง
อ๋อวางได้
วางได้
เพราะว่า
โอ้พี่
ตัวเครื่อง
แข็งธรรมดานะ
ยาก
แกเป็นช่างนะ
เครื่องมันตั้งมันจะติดไหมอะไร
แปลงนิดหน่อยแล้วจะตั้งเครื่องได้ เพราะว่าช่วงจังหวะมัน
เกอ่านกินหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ครับ ใครต้องการอะไหล่โมไซค์นะสองจังหวะ
ถ้าได้รุ่นนี้ไป
เนี่ย เขาจะเก็บไว้ให้เลยมาหาได้เลยครับที่ร้าน
มาได้เลยครับ
มาได้เลย
เอาไหม
<laughs> นี่ครับพวกคาบงคาบูนี่ครับที่เขาถอดออกนี่
ว่า200ดันมีตัวเดียว
มาเต็มเลยครับผม
ที่นี่มีที่เดียวแต่เขาจองหมดแล้วนะพวก200
ก็มาเลือกดูได้อยู่ ที่ไหนนะ โคก
โคก
ไอ
เหลือคันนี้มัน
สาดครับ
ฮะ
ขี่ได้
โคกสาด
โคกสะอาดนะครับที่โคกสะอาด ร้านก็เข้ามาประมาณกี่กิโลจากสี่แยกภาชี
4 โล 5 โล
มาประมาณ5 กิโลนะครับผม ก็มาเลือกดูได้เลย
มันก็มีแต่เขาไม่แกะนะ
วันนี้ผมก็พา
เขาจะยกเป็นคันเลย
คุณพี่วงนะครับมอเตอร์ไซค์3 ล้อพ่วงนะครับพามาซื้อเครื่อง
ครับพวกอารมณ์อะไรเขาไม่แกะอันนี้พวกผม
ก็
อันนี้ก็ต้องลองคุยกับเจ๊เขาดูก่อนเนาะ
เราคอยดู
ครับครับครับเดี๋ยวแกนี่ครับหรือยังไง
ครับก็สงสารแกก็พอดี FC เขาแบบรวบรวมตังค์
ครับ
เขาก็เลย โอนมาให้บอกว่าให้ซื้อเครื่องให้แกใหม่
ครับ แต่แกก็ขยันจริงนะ
ครับขยันครับเนี่ยเศษ น็อตเล็กๆอ่ะพวกตะปูอะไรอ่ะที่อยู่บนรถแกอ่ะ ก็เลย FC ก็บอกว่าให้แกขายออกให้รถมันเบาหน่อย
แกบรรทุกเกินผมว่าแกใส่เป็น
นั่นแหละ หนักเกินอ่ะ ก็เลยแกก็ขายออกบ้างแหละรถแก
ก็ตัวรถนี่ก็พอแรงแล้วยังไม่มีพ่วงอีก
ก็ลากพ่วงนะ
พ่วงกับล้อปิกอัพนู่นนะพ่วงแกน่ะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่ธรรมดาน่ะ มันเกินกำลังรถไง
ครับ นี่ครับ ก็
ไม่ติด
เขา
มันก็ไม่ติดแต่ว่าพวกปีเนียมกับสเตอร์
เอามาแล้วก็ต้องมาแยกนะครับ
ไม่พูดถึงอ่ะดีกว่าเราไปเคลียร์ไงเราก็แขวนมาก่อน
เสียก็เราก็ทำไงทำไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้โกงกันไง
แบบเราผูกใส่เชือกกันลาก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 ทีนี้
ครับแต่ถ้า
เดี๋ย
อะไรที่มันไม่ดูดเราก็เก็บ
มันเยอะ ถ้ามันเยอะๆมันก็อย่าง
ว
ครับ
นั้นแหละ
เมื่อกี้ ไปคุยคร่าวๆแล้ว แกบอกราคาคร่าวๆมาว่าถ้ายกคันก็ มันก็ ไม่ถึง4ละมั้งแกว่างี้
อ๋อ
คร่าวๆ
อืม
ถ้ายกทั้งคันเนี้ย
อ้าว
ก็เลยว่าเดี๋ยวคอยเท่าแก่มาก่อนแล้วคุยกันอีกทีต่อรองกันอีกที เดี๋ยวคุณพี่วงก็ไม่ต้องกังวล
ครับ
ไม่แสดงว่ารถคันนี้เขายังขี่ใช้งาน
ยัง
อันนี้คือเขา
อยู่เนี่ย
ใช่
จะทำเป็นขายเป็นคันครับใช่ไหมเพราะว่ามันสมบูรณ์นะ
ใช่ มันสมบูรณ์มันสวย
ครับมันสมบูรณ์คือเขาจะทำ
ก็คอยดูว่าจะไปเป็นคันหรือว่าจะไปเป็นแค่เครื่อง คอยดูกับผู้ใจบุญคนคนนี้ นี่ครับหน้าตา ใจบุญมากเลย โอ้ยสุดจัดคนนี้ ไป
FC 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 เขาช่วย
ตรงไหนใครๆก็รัก
เอารถมาขายบ่
ช่วย
ฮะ โอ้ยบีบแต่เรียกปิดปิดเอารถมาขาย
เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้เราคอยเท่าแก่เข้ามาครับยังไม่รู้ว่าเครื่องราคาเท่าไหร่เพราะไม่มีใครกล้าตัดสินใจนะครับ
ระวังติดลมเด้อนั่นน่ะ
ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีคร
ขอสามชาหน่อยเร็ว ขัอสามชาหน่อยได้ไหม
บ